สรุปข่าว chelsea ประจำวันที่ 20 เมษายน ในปี 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่ง chelsea ยังห่างไกล อัสปิลิโกต้าย้ำสิงห์เล่นได้แค่นี้อย่าเพิ่งหวังถึงแชมป์ยูโรปาลีก เซซ่า อัสปิลิโกต้ากัปตันทีม chelsea ออกมายืนยันแล้วว่าหากยังเล่นได้เหมือนกับเกมชนะสลาเวปาร์ค 4-3 เมื่อค่ำคืนนี้ ก็เลิกหวังเรื่องคว้าแชมป์ยูโรปาลีกไปได้เลย พวกเราก่อความผิดพลาดมากมายไปในครึ่งหลังและหลังจากพักครึ่งก็ลงสนามได้แป๊บเดียวก็โดนยิงแล้วแถมจากนอกกรอบเขตโทษอีกซะด้วยพี่เดฟกล่าว ทีมระดับ chelsea นำคู่แข่งไปแล้ว 4-1 ตั้งแต่ครึ่งแรกแต่อยู่ดีๆกลับเครื่องช็อตฟอร์มแย่แบบหน้ามือเป็นหลังมือจนเกือบต้องแพ้เลยด้วยซ้ำไปแต่โชคดีๆที่ชนะได้อยู่นะฮะ อย่างไรก็ตามด้วยวิธีการเล่นอย่างนี้นะครับที่เห็นแล้วนะฮะผมกล้าพูดเลยว่ายังห่างไกลกับคำว่าแชมป์ยูโรปาลีกแบบคนละโลกเลยนะฮะแต่หวังว่า chelsea จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ เกือบเน่าซารี่บนฟอร์มแข้งสิงในครึ่งหลังเกมชนะสลาเวปาร์ค มาริโชซารี่ผู้จัดการทีม chelsea ออกมายอมรับตามตรงว่ารู้สึกผิดหวังอย่างมากกับฟอร์มการเล่นของเหล่าสิงห์บลูในช่วงครึ่งหลังในเกมยูโรปาลีกที่ชนะสลาเวปาร์ค 4-3 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา พวกเราเล่นกันได้ดีมากในครึ่งแรกเรียกว่าเก่งของจริงเลยแหละครับซารี่กล่าวแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังอะไรๆมันก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆประกอบกับความผิดพลาดที่ก่อขึ้นมาเองหลายครั้งจนเสียประตูจากลูกยิงไกล2 เมตรติดต่อกัน ผมบอกเด็กๆไปในตอนพักครึ่งแล้วว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เราเป็นฝ่ายครอบครองเกมได้แบบละเอียดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วพวกเขากลับทำไม่ได้ตามที่บอกถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นหรออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันค่อนข้างยากที่จะทำความเข้าใจ แต่ก็ยังโชคดีนะฮะที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ในท้ายที่สุด อยากเป็นคนสำคัญชิรูวอนสิงห์บลูส่งลงตัวจริงหากได้อยู่ต่อในซีซั่นหน้า หลังจากในซีซั่นนี้นะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าไหร่นักสำหรับโอลิเวียชิรูกองหน้าของ chelsea กล่าวว่าเขาต้องการลงเล่นเป็นตัวจริงมากขึ้นเพื่อที่จะอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปในซีซั่นหน้า โดยทีมสิงห์บลูมีออปชั่นในการขยายสัญญาของดาวเตะวัย 32 ปีออกไปอีก1 ปีโดยทางชิลูหวังว่าเขาจะได้พูดคุยกับทางบอร์ดบริหารของสโมสรก่อนที่จะหมดสัญญาเชื่อผมแต่ว่าผมรู้สึกผิดหวังมากเมื่อไม่ได้ลงสนามแต่ผมก็ไม่อยากจะแสดงออกมาให้ใครเห็นเท่านั้นนะครับ คุณจำเป็นต้องเก็บความเสียใจเอาไว้ข้างในและเปลี่ยนเป็นพลังงานด้านบวกยามที่ลงสนามแต่เชื่อผมเถอะว่าผมไม่ได้แฮปปี้หรอกนะครับที่ลงเล่นในบทบาทตัวสำรองนั่นคือเหตุผลที่ผมบอกว่าในปีหน้าผมอยากจะมีบทบาทที่สำคัญในเกมมากกว่านี้ ชิลูเพิ่งลงเล่นเป็นตัวจริงและทำได้1ประตูในเกมยูโรปาลีกที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะสลาเวปาร์ค 4-3 ในรอบควอเตอร์ไฟนอลเลกที่ 2 เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมานะฮะ นี่คือสรุปข่าว chelsea ประจำวันที่ 20 เมษายนนะครับ